Ark the Legend ตอนที่ หนึ่งร้อยหก part ที่ สาม ทลายทางเข้า มันต้องมีจุดอ่อนอยู่บ้างสิ ARK พึมพำกับตัวเองเสียงเบา ก่อนจะเริ่มตรวจสอบรูปแบบในการโจมตีของวิลกุริมา ARK ตอนนั้นเคยต่อสู้กับบอส monster มามากมาย บอส New World ส่วนใหญ่นั้นล้วนมีเทคนิคอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าหากผู้เล่นเอาแต่กระโดดเข้าใส่อย่างหน้ามืดตามัว โดยเชื่อมั่นเพียงแค่เลเวลและทักษะของตนเอง บ่อยครั้งที่จะโดนสวนกลับมาด้วยเทคนิคพิเศษของบอสจนกระทั่งตายตก ไม่ว่าจะเลเวลต่ำหรือว่าสูงล้วนต้องมีรูปแบบ ก่อนอื่นเลยก็คือต้องยืนยันถึงรูปแบบในการโจมตีให้ได้ จากนั้นจึงค่อยหาจุดอ่อนของบอส และนั่นจะเป็นกุญแจซึ่งนำไปสู่การพิชิตบอสใน New World บอสทุกตัวต้องมีจุดอ่อนอยู่สิ ARK แชมบาร่าและลาเลเต้กำลังช่วยกันพิจารณาบอสจากคนละมุม หากว่ามองเพียงแค่ครั้งแรกก็นับว่าสมบูรณ์แบบมาก แต่มันก็มีจุดเชื่อมต่อในการใช้เทคนิคของวิลกุริมาอยู่ ARK หลบหลีกท่อนไม้ก่อนที่จะอธิบาย แชมบาร่า ตอนพวกมันโจมตีมีโอกาสให้หลบหลีกมากที่สุด หืม ยังไงล่ะ ดูนั่น ท่อนไม้สามารถแบ่งออกได้เป็นสิบหรือว่าร้อย แต่มันจะโจมตีเป้าหมายได้แค่ครั้งเดียว ต่อให้ฉันหลบหลีกได้แล้ว นายที่ยืนข้างๆกัน มันก็จะไม่โจมตีใส่ ดูเหมือนกับว่าการโจมตีของพวกมันกลุ่มหนึ่งจะเพ่งเล็งได้แค่เป้าหมายเดียว แสดงว่ารากของมันภายใต้นั้นมีเพียงแค่หนึ่ง และเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ งั้นการโจมตีที่เห็นอยู่ก็แค่กลลวงสินะ แชมบารามองท่อนไม้พวกนั้นอีกครั้งก่อนจะพยักหน้ารับ ถูกต้องแล้ว พวกมันตรงหน้านั้นมีหลายสิบ แต่ว่าแท้จริงแล้วมีเพียงแค่หนึ่งเดียว ต่อให้วิลกุริมาใช้แขนทั้งสอง อย่างมากที่สุดมันก็สามารถโจมตีศัตรูได้แค่สองคน เมื่อมันเริ่มการโจมตีไปแล้ว เป้าหมายที่เลือกไว้ในคราวแรกก็จะโดนจัดลำดับความสำคัญเป็นที่สุด จนกระทั่งโจมตีโดน อีกทั้งในตอนที่หมัดปะทะกับพื้นมันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ จุดอ่อนเกินคาดเลยนะ แล้วมีแผนยังไงบ้างล่ะ ชึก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 อีกครั้งที่ ARK หลบเลี่ยงท่อนไม้ที่พุ่งเข้าปะทะก่อนที่จะตะโกน ลาเลเต้นิม ถอยไปให้ได้มากที่สุดครับ คอยใช้เวทมนต์ฟื้นฟูและรักษาจากระยะไกล ราซักไปยืนคุ้มกันตรงหน้าลาเลเต้ กรักกรักกรัก ราซักพยักหน้ารับก่อนจะมุ่งหน้าเข้าไปคุ้มกันลาเลเต้ เดดริก คอยรับมือหนึ่งในท่อนไม้พวกนี้ด้วย พยายามหลบให้ได้มากที่สุด ลาเลเต้จะคอยใช้เวทมนต์ฟื้นฟูให้ แบบนั้นนายน่าจะพอถ่วงเวลาได้บ้าง เอ๊ะ เอ๋ทำไมเป็นข้าขอรับ ฉันไม่มีเวลามาเถียงนะ ทำให้ดีด้วย ARK ตะโกนในขณะที่เดดริกสะบัดสะบัดหัวใส่ด้วยสีหน้าที่ไม่ยินดีอย่างสุดๆ แม้ว่าราซากจะมีพลังป้องกันและพลังชีวิตที่สูง แต่ความคล่องตัวต่ำเตี้ยเรี่ยดิน อีกทางด้านหนึ่ง เดดริกนั้นมีความคล่องตัวสูงมาก สถานการณ์แบบนี้ย่อมได้เปรียบมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งมันยังบินได้อีกต่างหาก เดดริกสมควรจะรับมือได้นานกว่าราซากหลายเท่านักในกรณีนี้ แน่นอนว่าการป้องกันของเขาก็จะหายไปกว่าครึ่ง แต่ว่านี่ก็เพื่อทำให้ลาเลเต้สามารถจดจ่อกับการรักษาและฟื้นฟู โดยไม่ต้องมีห่วงเป็นกังวล ถ้าหากว่าเธอสามารถทำได้อย่างเต็มที่ แบบนั้นแล้วสถานการณ์ก็จะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ เฮ้ยไอ้ท่อนไม้หน้าโง่ เข้ามาเลย ไอ้ค้างคาวนี่ ฉันไปก่อนนะ ต้องทดสอบท่าเท้าหน่อย แชมบาร่าพุ่งตัวออกไปเป็นคนแรกราวกับสายฟ้าฟาดผ่าน เป็นดังคาด วิลกุริมาที่ตอนนี้หมัดจมกับพื้น พลันส่งท่อนไม้ขึ้นมาเป็นปราการป้องกัน ท่อนไม้หลายสิบได้ปรากฏขึ้นจากพื้นดินเข้าขัดขวางแชมบาร่าเอาไว้ ตอนนี้แชมบาร่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้าขีปนาวุธที่กำลังพุ่งพรวดเข้าใส่ ซอน เกเย ซอน ชม คล้ายกับถ้าบทร่ายของวิชาอะไรบางอย่าง แชมบาร่าโพ่งเป็นตัวอักษรเกาหลีออกมา อักษรแต่ละตัวก่อเกิดขึ้นเป็นท่าเท้าทำให้แชมบาร่าสามารถใช้ก้าวพริบตา แต่ดูแล้วยังคล้ายกับว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบมากนัก ก้าวพริบตานี้เดิมทีมีพื้นฐานเป็นท่าเท้าที่แชมบาร่าเรียนรู้อยู่ก่อนหน้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้คล้ายกับเขาได้รับวิชาอื่นมาผสมกับท่าซึ่งกำลังศึกษาอยู่ โดยไม่ต้องพูดกล่าว ARK นั้นไม่ใช่เพียงคนเดียวในนิวเวิลด์ที่เติบโตขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ระหว่างที่ ARK เล่นเกมผู้อื่นก็พัฒนา รวมทั้งเรียนรู้ทักษะใหม่เพิ่มขึ้น แชมบาร่าเองก็ไม่ต่างกันนัก เขาได้รับภารกิจจากอิซาเบลเพื่อไปรวบรวมเศษเสี้ยวสมาคมแห่งความมืดให้กลับมารวมกัน ความเป็นจริงนั้นภารกิจนี้คล้ายกับว่าเป็นขั้นตอนเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ของอาชีพนักบุญมือสังหารต่างหาก เพราะสมาคมแห่งความมืดกระจัดกระจายกันไปหลายร้อยปีแล้ว พวกเขาและฝ่ายที่แยกกันอยู่ ก็มีการพัฒนาเทคนิควิชาขึ้นมาไม่ซ้ำกัน ชนเผ่าหนึ่งเป็นท่าเท้า อีกชนเผ่าหนึ่งเป็นการต่อสู้ด้วยดาบสั้น อีกชนเผ่าเป็นวิถีแห่งมือสังหาร ด้วยเหตุนี้แชมบาร่าจึงได้เรียนรู้ทักษะเมื่อเข้าไปเยี่ยมเยือนแต่ละชนเผ่าเพื่อทำการบีบบังคับให้พวกเขายอมจำนน ARK มีโชคชะตาในเกมที่แปลกประหลาดยิ่งนัก แต่แชมบาร่าเองนั้นก็ไม่ต่างกัน โชคชะตาแปลกประหลาดนี้ย่อมคงอยู่กับผู้เล่นอื่นด้วย เพราะอะไรหรือ นั่นก็เป็นเพราะสถานที่แห่งนี้คือ New World เกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้เล่นทุกคนให้มีอิสระ ต่อแล้วแล้ว วิลกุลิมาพ่งคำหยาบออกมาเมื่อเห็นแชมบาร่าหลบการโจมตีไปได้ ท่อนไม้พวกนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นนับร้อยทุกครั้งที่การโจมตีพลาดเป้า ขณะเดียวกันนั้นเดริกยังคงบินวนอยู่บนท้องฟ้าขณะที่หลบเลี่ยงท่อนไม้ทั้งหลายไปด้วย พวกมันในตอนนี้ไม่เข้าโจมตีทั้ง ARK และลาลิเต้แล้ว ARK เริ่มเคลื่อนเข้าไปใกล้จากทางด้านหลังก่อนจะนำเอาดาบออกมาเล่มหนึ่ง เฮ้ยเสียดายจริง คมดาบวายุ คลื่นคลื่น เศษดาบก็จัดกระจายออกจากตัวดาบก่อเกิดขึ้นเป็นพายุโหมพัดใส่วิลกุลิมา การโจมตีท่านี้สามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาลจนพลังชีวิตของมันลดฮวบ ฮะ อะไรกัน ความเสียหายมัน คมดาบวายุโหมพัดเข้าใส่กรีดเฉือนจนพลังชีวิตของวิลกุลิมาลดลงไป แต่เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นพลังชีวิตของมันเริ่มฟื้นกลับคืนมาด้วยความเร็วมหาศาล เปลือกไม้ ARK อุทานออกมาขณะที่มองเปลือกไม้ที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เปลือกไม้ใหม่ได้เติบโตเข้าไปแทนเปลือกเก่าซึ่งโดนเฉือนไปเมื่อครู่ด้วยเศษเสี้ยวดาบ เออ ขณะเดียวกันนั้นแชมบราพันสะดุดรากไม้ก่อนจะโดนการโจมตี critical เข้าไป โดยทันทีลาเลเต้ทำการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยเวทมนต์และทำการถอนพิษที่ติดอยู่ให้ แต่ว่าสภาพการฟื้นฟูของวิลกุลิมากับลาเลเต้ไม่คล้ายกันเลยสักนิด มันไม่มีมาตรวัดพลังมานาบ่งบอกบนตัวของวิลกุลิมา ถ้างั้นนี่หมายความว่ามันสามารถใช้ทักษะโดยไม่สูญเสียพลังมานาอย่างนั้นหรือ ไอ้พวกมนุษย์โสโครก วิลกุลิมาต่อยหมัดอันใหญ่โตจนติดเข้ากับพื้นอีกครั้ง เป้าหมายการโจมตีครั้งนี้คือ ARK ในระหว่างที่ ARK หลบเลี่ยงด้วยร่ายรำแห่งความมืด เวลานั้นชามาราจะเป็นเข้าจะเป็นคนเข้าลอบโจมตีจากทางด้านหลังด้วยดาบเพชฌฆาต แต่ว่าผลลัพธ์มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมอยู่ นนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย <laughs> เจ้าพวกมนุษย์โง่เขลาช่างไม่รู้อะไร ร่างนี้คือร่างอมตะ ตอนนี้พวกเจ้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลายเป็นปุ๋ยให้ข้า เข้ามา ตาย ตายและเป็นอาหารให้ข้า วิลกุลิมาเริ่มเรียกท่อนไม้ออกมาราวกับบ้าคลั่งโดยสมบูรณ์ อีกทั้งการโจมตีเหล่านี้ยังไม่มีทางหยุดเว้นเสียแต่จะโดนเป้าหมาย บอสตรงหน้าก็ยังคงเป็น monster ที่เลือดไม่มีวันลดลง นอกจากนี้แล้ว ARK ก็แทบจะถึงขีดจำกัดด้านเวลาแล้ว อีกเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้น ก่อนที่ทักษะของพวกบันคุณจะหมดลง อีกเพียงแค่ห้านาที เผ่านากุจักหลายร้อยคนจะพลั่งพลูกันเข้ามา ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่หมดหนทางแล้วเหรอเนี่ย ระหว่างที่ชัมบาร่าเข้าโจมตี ARK แอบถอนหายใจก่อนจะมองไปรอบห้อง คมดาบวายุนั้นคือทักษะการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของ ARK แล้ว เขาไม่มีทางเลือกอื่นใด เหลืออยู่อีกถ้าหากว่าคมดาบวายุไม่สามารถจะสร้างความเสียหายให้ได้ แต่แล้วเพียงชั่วครู่ ดวงตาของ ARK ก็เบิกออกกว้างแทบจะถลน จุดที่ไกลออกไปนั้น เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน แต่แล้วทำไมถึงมีสิ่งเหล่านั้นห้อยแขวนอยู่ที่นี่นะ มันคือส่วนหนึ่งของพื้นหลังคาพื้นหลังของฉากหรือไม่ ARK นั้นพยายามใช้พลังสายตาเพ่งมองพิจารณาเมล็ดถั่วที่ได้เห็น มันคือเมล็ดถั่วขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีเสี้ยนหนามแหลมคม คล้ายกับผลเกาลัด เมื่อเขาลองใช้ดาบเข้าโจมตีใส่ จึงพบว่ามันมีเสียงกระทบที่คล้ายกันบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งอันมหาศาล เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นหนทางในการกลับมาได้เปรียบนะ สมองอันปราดเปรื่องของ ARK เริ่มคิดโดยทันที เอาเถอะ ลองดูก็ไม่เสียหายอะไรนี่ มีแต่ต้องลองเหรอชาบราถ่วงเวลาไว้อีกเดียวนะ ไอ้บ้า นี่นายคิดว่าง่ายแค่พูดหรือไงเนี่ย แชมบรากลด่าออกมา แต่ก็ยังคงหลบเลี่ยงท่อนไม้ได้อย่างรวดเร็ว สมแล้วล่ะกับที่เป็นผู้ที่เรียนวิชากังฟู การเคลื่อนไหวและอัตราการตอบสนองนั้นล้วนสูงล้ำยิ่งกว่าผู้เล่นทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัดเจน ตอนนี้ ARK กำลังเลือกผลเกาลัดที่เหมาะสมอยู่ก่อนที่จะเริ่มคิดอ่านวิถีของวิลกุลิมาก่อนจะใช้สวนกลับฉับพลัน ผลเกาลัดพวกนั้นเริ่มสั่นเทิ้มเพราะน้ำหนักมหาศาลก่อนจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ถึงตอนนี้วิลกุลิมาพลันพบว่า ARK กำลังคิดจะทำอะไรแต่ว่าแขนของมันตอนนี้ยังคงติดอยู่กับพื้นจึงไม่อาจจะขยับได้ที่ทำได้ก็เพียงแค่การจ้องมองดวงตาเบิกออกกว้างเท่านั้น ARK ใช้งานสวนกลับฉับพลันอีกหลายครั้งเพื่อหาจังหวะเวลาที่เหมาะสมกับการเหวี่ยงของผลเกาลัด ท้ายที่สุดแล้วผลเกาลัดก็เร่งความเร็วการเหวี่ยงเพิ่มขึ้นมหาศาลจนเพียงพอที่จะฟาดฟันเข้าใส่สีข้างของวิลกุลิมา วิลกุลิมากรีดร้องออกมาในขณะที่ท้องโดนผลเกาลัดเข้าปะทะใส่จนร่างซวนเซก่อนจะล้มลงกับพื้น เอ้า ไอเด็กสารเลว วิลกุลิมาได้รับความเสียหายในระดับมหาศาลแต่เป็นเพราะว่าเปลือกไม้ที่งอกเงยพลังชีวิตของมันจึงฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง ชิ กระทั่งใช้นี่แล้วก็ไม่ได้โดนความเสียหายเลยเหรอเนี่ย ARK เริ่มจ้องมองสถานการณ์ชวนตึงเครียดตรงหน้าก่อนจะพบเห็นบางสิ่ง เมื่อครู่วิลกุลิมาไอออกมา ถึงแม้จะแค่นิดเดียวแต่คล้ายกับว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างภายในคอของมัน มันเป็นลูกแก้วขนาดผลเท่าแตงโมได้ ARK คล้ายกับเห็นเมล็ดเช่นนั้นมาก่อน อ๋อ ใช่แล้ว นิวเคลียสของยูซูเลียไงล่ะ